เอาล่ะกับสวัสดีทุกคนนะครับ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  <laughs> มีแอคโคด้วย เอาละสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับผม Back ok over นะครับในเกม PUBG Mobile กันอีกแล้วนะครับผม เอาล่ะวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นด่านคาราคินนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันเลยนะครับไป ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี เฮ้ยมีเสียงเท้ามีเสียงเท้า ตรงไหนวะ หาปืนก่อน หาปืนก่อน นั่นไงเจอตัวแล้ว ลุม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 นี่ได้หมัดหนึ่งได้หมัดหนึ่ง เฮ้ยมีเสียงเท้าอีก บ้านหน้าบ้านหน้า บ้านหน้าเลย เอาวะเอาวะ มาดิมาดิเนี่ยบ้านเนี้ยแหละ เอามาแล้ว จัดไป จัดไป เดี๋ยวพี่มอบของขวัญอันพิเศษให้เอาระเบิดไปกินคานไปน้องคานไป คานไปเฮ้ยเพื่อนอย่ามาเพื่อนอย่ามา เพื่อนอย่ามาโอ้โหไม่โดนนี่ซ้ำ ต้องมีตัวสินะออกมานี่ไงนี่ไง นี่ M4 สเปรย์เลดดอท ไกชิเป๋ง ต้องเอาให้ตายต้องเอาให้ตาย มีเพื่อนหรือเปล่ามีเพื่อนหรือเปล่า มีเพื่อนหรือเปล่า อะไรแวบๆอะไรแวบๆอะไรแวบๆนั่นมันคนหรือแมงวี นัดเดียวนัดเดียวพอนัดเดียวพอ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เฮ้ย มีเสียงเท้ามีเสียงเท้าขึ้นเฮ้ยอยู่ดีๆก็โผล่มา อย่างนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย โอ้โห อยู่ดีๆก็โผล่มา ข้างหน้าเขาข้างหน้าเพื่อนมาเขาข้างหน้านะ
Marked a location.
เกี่ยวเลยเพื่อน ระวังเด้อระวังเด้อ สโคปก็ไม่มีด้วยมีไกลสุดคือคูณ2 นะตอนเนี้ย
Marked a location.
ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็น เพื่อนระวังมันเห็นนกเพื่อนนะ ระวังมันเห็นนกเพื่อนแล้วมันจะยิงเพื่อนเลยนะ โอ๊ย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  เม็ดหนึ่งก็เอาเม็ดหนึ่งก็เอาโอ๊ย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 ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ
Marked a location.
ตรงนี้เลยเพื่อนตรงนี้เลย
Watch out!
บนนั้นมีอีกทางนั้น2ตัว ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี เอาไปกิน น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ขวาก็มีว่ะ โดนขวามานะครับเมื่อกี้ ซ้ายก็มีขวาก็มีเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปชุบเพื่อนมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โหโดนขวายิงโดนขวายิง อย่าเพิ่งยิงนะซ้ายอย่าเพิ่งยิงซ้ายบอกว่าอย่าเพิ่งยิงไม่ฟังกันเลย ซ้ำด้วย แก้มือครับต้องแก้มือเกมนี้ต้องแก้มือ เอ้ยเสียงเท้าโอ้โหลงเต็มเลยว่ะ ลงเต็มเลยว่ะได้ปืนก่อนได้เปรียบ วิ่งเข้ามาทำไมวิ่งเข้ามาทำไม ไม่มีปืนแล้วห้าวหรอไม่มีปืนแล้วห้าวหรอ เฮ้ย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 มีเพื่อนมีเพื่อน เฮ้ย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 ใจเย็น เอาไปกินเอาไปกิน ซ้ำมันต้องซ้ำมันต้องซ้ำดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าโปรห้ามเลือด จำไว้น้องๆ เพื่อนไปไหนกันหมดเนาะเฮ้ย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 
Marked a location.
อะไรวะวิ่งตามเพื่อนวิ่งตามเพื่อนนะเนี่ย ข้างหน้าเลยเพื่อนข้างหน้าเลย
Watch out!
เนินนี้แหละเนินนี้แหละ เอาเลยเบอร์สองเอาเลย เอาเบอร์สองเอาเบอร์สองเอาหน่อยเอาหน่อยเบอร์สองแก้ว นี่แหละ ทีมเวิร์ก เฮ้ยเพื่อนเอาแล้ววะเพื่อนเอาแล้ววะ เพื่อนยิงรัวๆเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อน เยียง
Watch out!
อะไรเยียงเนี่ย เพื่อนยิงรัวๆเลยเอาเพื่อนยิงอีกแล้ว เฮ้ยมีตัวเข้าหลังเพื่อนมีตัวเข้าหลังเพื่อน ไม่โดน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วนั่นไงนั่นไง ไม่โดน
Marked a location.
ตรงนี้นะเพื่อน
Watch out!
เฮ้ยมีอีกว่ะมีอีกว่ะ
Marked a location.
มีอีกว่ะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวโอ้โหจะม้วนหนีไปไหน โอ้ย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  อะไรเนี้ย จังหวะแบบนี้โอ้โห ชอบมาจังหวะแบบนี้ไปไหนแล้วล่ะอ้าวมาแอบอะไรตรงนี้2 เม็ดเรียบร้อย ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับผม ตรงไหนหน้า เพื่อนมาร์กหน้าแล้ว
Watch out!
เดี๋ยวรอจังหวะ รอเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเราตามเรายังไม่เจอ
Watch out!
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วแวบๆเอาดีเอาดีเพื่อนเปิดเอาดี เฮ้ยเหลือ2ตัวเหลือ2ตัว
Watch out!
นั่นไงนั่นไงหลังหินเพื่อนหลังหินหลังหินเลย
Marked a location.
หลังหินนี่นะ เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้ นั่นเละนั่นเละ มีอีกมีอีกมีอีก
Watch out!
นั่นไงเพื่อนมาแล้วเพื่อนเจอแล้วเพื่อนเจอแล้วไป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  บุกบุกบุกลุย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 โอ้โห กินไก่ครับผม เจอ missile นะครับ RPG เพื่อนเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่เขาเรียกเทคนิค มันเป็นเทคนิคยิงล่อเป้า ยิงไม่ให้โดนเป้านั่นแหละ <laughs> ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม